ความพิเศษในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นที่ผมสร้างในคราวนี้ต้องบอกก่อนว่า ทุกรายละเอียดผมเก็บงานทุกอย่างทุกเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดรวมถึงเหรียญพรหมอาจารย์เฮงต้องบอกว่าผมใช้ความรู้ความสามารถของผมที่ผมอยู่ในวงการพระ30 กว่าปีมาเรียบเรียงรวบรวมรวมถึงการแกะแม่พิมพ์ต้องไม่ธรรมดาออกมาต้องเป็นเหรียญที่มีชีวิตเหมือนจนคุณรู้สึกว่านี่คือมีชีวิตจริงๆนี่คือลักษณะและเอกลักษณ์ของบอยท่าพระจันทร์ครับ สวัสดีครับผมอรรถวัฒน์ศิริสิทธิธงชัยนะครับบอยท่าพระจันทร์นะครับในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นที่ผมกำลังจะสร้างในปีนี้นะครับเนื่องจากพระในดวงใจของผมเนี่ยต้องบอกว่าผมมีหลายองค์แต่พระที่ผมชอบมากที่สุดก็คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงปู่ดู่วัดสแกแต่ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยเขาเรียกว่าอาจารย์เฮงท่านจะสร้างเหรียญพรหมต้องเรียกว่าเป็นสุดยอดของพรหม ในประเทศไทยเลยนะครับก็คืออาจารย์เฮงถือว่าในคราวนี้ได้มีโอกาสจัดสร้างทั้งหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นเกจิที่ผมเก็บไว้เยอะมากเลยนะครับหลวงปู่ดู่นะครับรวมถึงอาจารย์เฮงในคราวเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับผมแล้วก็เป็นเรื่องที่ นักสะสมสำหรับคนที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลที่ผมจัดสร้างเนี่ยผมว่า3องค์นี้ในคราวนี้ไม่ธรรมดาครับ
หลังจากที่ผมทราบว่าคุณบอยท่าพระจันทร์จะมาสร้างวัตถุมงคลสายวัดสแกก็ ประการแรกก่อนเลยผมมั่นใจว่าจะนำรายได้ไปทำบุญแล้วเกิดประโยชน์อย่างมากแน่นอนผมก็นึกอนุโมทนาก่อนเลยแล้วก็ดีใจเพราะว่าคุณบอยท่าพระจันทร์ก็เป็นเซียนพระที่มีคุณภาพมากๆนะครับของวงการพระเมืองไทยตอนนี้ก็จะสามารถเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์ไปได้อีกไกลเลยครับ
ผมคิดว่ามันเป็นแนวทางที่ดีคือ คนจะได้รู้จักเพิ่มมากขึ้นเพราะถ้าถามว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยองค์เป็นหลักล้านอย่างเงี้ยหรือหลักหลายๆแสนเงี้ยผมว่ามันยากนะครับ แล้วก็เป็นการเผยแผ่ให้ลูกศิษย์ ได้รู้จักนะครับ ถามว่าสามารถจับต้องได้นะครับและถ้าคุณบอยทำพระทำอะไรเนี่ยผมว่ามาตรฐานแกโอเค นะครับ
ทุกครั้งเลยว่าเวลาเราสร้างวัตถุมงคลเนี่ยผมอยากได้รถพยาบาล เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ทันท่วงที หรือในทันในจังหวะที่มีอุบัติเหตุแล้วก็รถพยาบาลก็สามารถช่วยเหลือได้เลยนะครับทุกๆครั้งเนี่ยผมจะซื้อรถพยาบาลเป็นส่วนใหญ่นะครับ2 คัน 3 คันแล้วแต่บางงานบางโอกาสแต่รอบนี้ก็ผมก็เชื่อว่าต้องมีอย่างน้อย2 คันคอยติดตามดูแล้วกันครับต้องบอกว่าผมใช้ความรู้ความสามารถของผมแล้วกันที่ผมอยู่ในวงการพระ30 กว่าปี แล้วก็มาเรียบเรียงรวบรวมรวมถึงการแกะแม่พิมพ์ต้องไม่ธรรมดาออกมาต้องเป็นเหรียญที่มีชีวิตต้องบอกว่าเหรียญของผมสร้างทุกเหรียญทุกรุ่นต้องเป็นเหรียญมีชีวิตเท่านั้นก็คือเหมือนจนคุณรู้สึกว่านี่คือมีชีวิต